สวัสดีครับอยู่กับ วันนี้อยู่กับเราครับกู้ชีพจอมพระนะครับวันนี้มา ออกเขตบริการจับสัตว์เลื้อยคลานนะครับเป็นงูเหลือมนะครับงานก็กำลังเข้าไปจับนะครับคิดว่าอยู่น่าจะอยู่ในโคก โคกไก่อะ
เพราะว่ามันน่าจะเข้าไปทางอยู่บนนี้
ใช่ไก่มันเห็นไก่มันร่วงแต่เมื่อวาน
มันมันอยู่ตรงไหนนะ
ให้โจเข้าไป
ต้นไหน
นี่ตรงนี้
เอานี่ไงใช่ไหม
อยู่ฝั่งนู้น
เอาอยู่ฝั่งนู้น
รื่นมันรื่น
อ่ะโอเคอยู่สูงเลยนู่น
อยู่สูงชิบหาย
งอเป็นกระโดดเลยพี่เชือก ไม่ไหวไม่ได้วะลื่น
นี่ครับงูเหลือม
ตอนมันใหญ่อย่างนี้มันงอลง เขางอลงให้มันงอลง
อืมใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
เออ
ใหญ่กว่าดิ ตัวนี้ใหญ่กว่า
ทางนู้นแล้ว
ส่องส่องขึ้น
รอรอรอ
นี่นี่หัวมันนี่ครับเห็นไหมหัวมันนี่แหละเฮ้ค่อยๆเข้า ค่อยๆพี่ค่อยๆเงียบด้วยเงียบ เข้าแล้วเข้าแล้ว เข้าอีกเข้าอีก ยังไม่เข้า อีกอีกอีก
อะไรนะอยู่นะ
เดี๋ยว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  เชือกมันรูดด้วยนี่เอ้ยพวกคุณมาจับนี่ก่อนมาดึงนี่ก่อน ดึงนี่ก่อนเออดึงไว้ หมุนมือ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  อย่าดึงนะ
ดึงเชือกไว้ตึงๆก่อน
เอา เดี๋ยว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  อ่ะ ทุกคุณหางหางแกะหางแกะหางพี่ยศ เอ็งให้แค่ส่งไปขายให้ได้ไหม
มาจะไปจะไปจะไปมามาลงลงมาลงลงมาดึงมาดึงมา ลงมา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 
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ไป
จับหางจับหางทุกคนจับ
ลงมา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 
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ไป
จับหางจับหางทุกคนจับหาง
ดึงดึงออกดึงหางออกมาอย่าให้พันแขนพี่โชติดึงหางออกมา ดึงหางออกมา
ปล่อยนะ ไปนะ
อ่ะ
โอเค
เย่
ขอกระสอบเลยครับ
โอเคถ่ายรูปดิ
มาลูกก็เลยลูกนี้
อ่ะยืดหน่อยยืดหน่อย
โอ้ ใหญ่แท้
อ่ะหนึ่ง